โอเคพี่น้องเนาะ
เอาเลยแหละ
สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อเอื้อย
โดยสบาย
สบายดี
โดย
ดี
เลยสบายดี
เอยจะเนาะ
เอื้อยจ๊ะบ่
โดย
โดย
นี่
แม่
โดย
จะ
ของ
แม่ของ
น้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวาน
โดย
น้องน้ำ
แม่น
เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวเบาลิขออนุญาตเพราะว่าเบาลิที่เข้ามาครั้งแรก
หวาน
โดย
เนาะ
โดย
หาจัดไปเนาะ
แม่ของน้ำหวาน เอื้อยจ๊ะนี่
โดย
มีลูกจักคนละเอื้อยนี่
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
คือน้องมังกรเพิ่น
ผู้กกเว้
ผู้กกอยู่นำพ่อเฒ่า
โอ
บ่ได้อยู่นำเอื้อย
้ โดย แล้วอันผัวจะดิ
ผัวก็บ่ได้อยู่
บ่อยู่นำกัน
โดย จักเพิ่นไปทางสิใด
บ่ได้เลิกกันบ่
ว่าสิเลิกบ่หรือบ่นี่กำลังดำเนินเรื่องเลิก
คลุมเครือบ่กำลังคุมมันเป็นแบบว่าคลุมเครือเพิ่นบ่ได้อันบอกได้กล่าวไปนะบ่
แล้ว
โดย
สาเหตุแท้เป็นไป
ว่าบ่น่ะเพิ่นก็ไปด้วยว่า มีเรื่องราวก็แม่น ก็บ่ได้มากมายก่อนเพิ่นไป
อ๋อก็ทะเลาะกันเล็กน้อยบ่
โดยเรื่อง ตามเหตุตามสร้างนี่แหละเงินคำกำแก้วนี่แหละ เพิ่นมาเพิ่นไป3
อืม
4 5คืนมาคืนที่5ที่6บางเทื่อก็ไป3คืนมาคืนที่4
ไปไสน่ะ
จักเพิ่นไปแล้วไปตามภาษาเพิ่นบ่จัก
เลยก็เลยแบบว่า
มาวันนั้นเอื้อยก็เลยว่า มาแล้วก็มีแต่นอน
เออ
นอน2-3คืน
ป้า
เบิดฤทธิ์ของเราเลยเนาะ
<laughs> แล้วก็เอื้อยก็เลยเมื่อยอดเมื่อยทนแต่ก่อนเอื้อยก็เฉยอยู่ก็บ่เว้าก็เว้าเล็กน้อย
อืม
มาก็ไปเฮ็ดใบช่างนอนตามที่เห็นนี่แหละคันเฮ็ดช่างคันได้นำลูกนำผัวเฮือนชานบ่จนสิล้มทับซะบ่
แต่หึงแล้วบ่เฮ็ดเฮือน
พวกเจ้าว่าแม่นบ่
แม่นหั้นแหละ
ไม้ตัวเทิงน่ะงามอยู่แต่ว่าไม้ตัวลุ่มเป็น
คันได้
เสามันนี่เนาะ
เสาหั่นติ
โดย
เปลี่ยน
ไม้ตัวเทิงคือใหญ่ได้แบบอยู่สตุ
แม่น
โดย
เปลี่ยนเสานี่ถือว่าผ่านเนาะ
โดย แต่เขาเปลี่ยนกับเงินคำกำแก้ว
เด้เสานี่เด้นี่เสาเพิ่นเตรียมไว้แหละ
โดย เสาก็เก้าเสา
อันนี้เก้าเสา
พอดีเลยเนาะ
ก็ยังมึงบ่ก่อยหยังก็ว่าแม่น เห็นเพิ่นว่าได้เงินคำกำแก้วคันว่าเรื่องเฮ็ดเรื่องช่างเพิ่นก็ว่ามีแต่ เอ้า ผู้มีเงินก็พาเฮ็ดนี่แหมเพิ่นว่าโต้ตอบ
ให้เจ้าน่ะบ่
โดย
อื
ข้อยก็ค้า
ม มันแฮง
ไปทางใด
ให้เมียอยากให้เมียนำพาซับ
โดย
อันแฮงได้
อืม
ปกติมันบ่แม่นผัวบ่ซะ
ลูกน้อยอยู่ติ
โดย
ภาษางภาษา
แม่นหั้นแหละ
เห็นว่าเอื้อยเอาก็เอื้อยก็ย้อนหยัง ผู้หญิงคนเฮาก็เถินว่าเก่งก็ยังบ่เท่าเทียมผู้ชาย
อ่า
แม่นแล้ววะ
โดย และ
เว้าได้มันแฮงย้อนใส่เนาะ
อ่า
โดยแล้วเอื้อยบ่เว้าซะดีกว่าลางเทื่อ
และเพิ่นไปหลังเล็กน้อยเกิดบ่
ก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้เกิด
อ๋อ
ก็น้องน้ำหวานเพิ่นตามที่ เห็นนั่นแหละใส่ผัวแม่ หม้อกำพื้นไผยอมน้ำยอมใน น้องน้ำหวานเพิ่นผู้ไปโรงเรียนคือเดี๋ยวนี้น้องน้ำหวานเพิ่นบ่อยู่เอื้อยก็อยู่กับน้องมังกรเพิ่นสองคน
อืมน้องมังกรบ่
โดยน้องมังกรบ่าว
เพิ่นเว้าว่าเพิ่นย่างไปแม่นอีหลีบ่น้องน้ำหวานน่ะ
แม่น
อ๋อเพิ่นบ่มีรถถีบ
ย่างไป มื้อวานนี่ก็ย่างมื้อนี้ก็ย่าง
ไก่บ่
วงเคยสาวต้าอยู่พู้นแหละเคยได้ไป
พุ่นแล้วไกลเติบแล้วเป็นกิโล
เคยได้ไปแล้วบ่
บางเถียงนาชาว
ปลาย
โอ
ต้าอยู่ตะกี้พุ่นนะ
เถียง้นาสาวต้าอยู่ตะกี้พู้น
กิโลกว่าๆ
อืม
เพิ่นมากินข้าวอยู่เฮือนบ่
บ่ลงกินอยู่เรือน ญาติ
เออ
เทื่อก็เรือนป้า
กินอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่น
เขาเจ้าแม่นเขาเจ้าบ่ให้ยัดข้าวยัดน้ำลงไปพีเพิ่นว่าข้าวก็บ่ลงบ่หลายแหละให้ลงมากินอยู่พี ยามเพิ่นไปโรงเรียนน่ะ
อื
บ่พกมาจากเรือนจากชานก็อย่าเพิ่นว่า
ม โดย
อืม
แล้วก็ลงไปกินพุ้น
ต่างซอยกันเนาะ
โดย
เออเป็นเจ้าเป็นญาติกันกับน้องต้าบ่
ก็เป็นหมู่คู่ญาติก็แม่นแต่ก็บ่สนิทเท่าเทียมน้องโมเพิ่น
โอ
น้อง้โมเพิ่นกับน้องต้าเป็นพี่น้องกันอีหลีหลอจริงๆ
คน
ลูกเอื้อยลูกน้องบ่
เพิ่นน้องโมเพิ่นน่ะนะเป็นป้าแล้วแหละแม่แม่น ป้าของ
อา
น้องตา
แม่น้องต้า
เพราะว่าเพิ่นจะเป็นหมู่สนิทกันเนาะ
โอ้
โดย
ของน้องตา
น้องต้าเอิ้นแม่น้องโมก็เอิ้นป้า
โอ้
โดยโดยโดย คืออันเป็นญาติพี่น้องกันแต่ว่าก็ห่างๆหน่อยหน่อยนึงเนาะ
แม่น
โอ้โตก็ ลำบากสมควรลำบากบ่อนผู้เพิ่นเป็นพ่อของเด็กน้อยก็เพิ่นก็ไป ล้อมสามสี่ไป
โดย
จักไปว่าใด
โดย
ตอนนี้บ่ฮู้ทางเพิ่นไปเลยบ่
จัก
บ่รู้
ว่าอยู่ไสก็ได้
บ่รู้ข่าวคราวเลยว่าไปทางใดตอนนี้นะ
บ่รู้ข่าวคราว
แต่ปกติเราก็ไปสองคืน
สองคืนสามคืน
คืนที่สามคืนที่สี่มา มาแล้วก็นอนอีก
มาก็ นอน
สองสามคืนอีก
นอนมื้อสองมื้อลางเทื่อก็มื้อหนึ่ง
บ่ฮู้ข่าวเว้าเป็นตาย้านแท้บาดนี้
โอ
เพิ่นก็
อืม้
แฮ่งหนัก
ไป
ไปป่าไปดงซ้ำ
โดยโดย
เนาะ
ไป
จักแม่นไปทางใดนะบ่รู้ว่าไปป่าหรือว่าไปไสตอนนี้
อ๋อ
จัก
แม่นบ่เอ่ย
แม่น
นั่นเด้
เอื้อยก็บ่รู้จักจากกันมาก็หลายทิศแล้ว
เพราะว่า แม่นเพราะว่า เว้ากันนิดหน่อยแล้วเพิ่นลงเรือนไปเลย
หากเพิ่นสิฮู้อยู่บ่อันว่าอันญาติพี่น้องเพิ่นนั่นสิฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าได้ลูกได้หยัง
ก็สิรู้บ่หรือบ่นี่เอื้อยก็บ่จักเด้อบ่เห็น้เพิ่นขึ้นมาเยี่ยมมาคอย
อืม โอ
เพิ่นบ่ได้มาจอบบ่จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นบ่มาจอบแต่เอื้อยอยู่พื้นอยู่ไผ
อื
ไม่ขึ้นมาพ่อแม่เพิ่นก็เอื้อยก็บ่รู้จักเอื้อย
ม เนาะ
ได้ยินข่าวว่าเจ้าอยู่กรรมสามมื้อบ่
นี่ก็ สี่มื้อ
สี่มื้อ
สี่มื้อสี่คืน เอื้อย
แล้ว
แบบว่าช่วงที่อยากอันมาเยี่ยมมาพื้นคือปู่คือย่าเนาะ
ก็เลยออก โดย
อยากมาเบิ่งลูกไผ่ลูกหยังนะคำคือบ้านเฮา
โดย
แม่น
ไล่ลูกไล่เต้าโอ้ย
มานอนเฝ้าเลยแล้วเนาะ
โดย
อาโตอัน น่าสงสารเนาะ
โอ้ย
แล้ว การกินการอยู่เป็นไผหากินให้เจ้ากินบัดนี้เนาะ
ก็มื้อแรกๆที่น้อง เอื้อยได้กับแม่น้องโมเพิ่นเห็นฮู ตรงรักเสาไฟเพิ่นขุดก็ได้กบหนึ่งตัวเพิ่นก็เลยมายืน
อ่า
ได้ย้อนน้องโมเพิ่น
โอ้จะกินกบเนาะ
กบเขียดน้อยเขียดนา
มื้อหน้าเนาะ
อ๋อมื้อหน้าซื้อกบมาฝากถ้าได้ขึ้นมาเนาะ
ฝ่ายพวกกะลำ
แม่นเพราะว่ากบแถว
โดย
กบ
บ้านเฮามันฝนตกมันก็ออก
ก็มื้อต่อไปก็น้องโมเพิ่นก็ซื้อปลากับปิ้งไก่
เครียดก็กินได้บ่
ได้เขียดนาเขียดน้อย
อื
เพราะว่าแล้วแต่ปกติก็บางคนก็บ่เป็น
อ๋อ
เดี๋ยว
เขียดนาแต่เอื้อยกินได้เ
แม่น
อืม
มื้อหน้าถ้าฝนยิบเดี๋ยวสิชวนไอ้บอสไปก้านกบมาฝากเนาะ
พราะว่าเอื้อย
โดย
โดย
ไปถ่ายเอาตอนก้านเลย
โดย
เฮียบอสนี่มาน
เพราะบางคนก็กินบ่ได้เขียดนาบางคน
แม่น
กบก็
กินได้
น่ะ
บ่ได้บางคน
เนาะเราสิเป็นประเภทแบบชาวรจนาเนาะบัดเขียดน้อยบ่กินบ่ได้ชาวรจนาเขียดนาบ่กินได้
โดยสงสัยเรา
อืม
ได้นี่ค่ะ
บ่อยาก ย่ำขี่มันแยะเนาะ
อืม
เขียดนาเขียดน้อยได้บ่
อืม
<laughs> ก็ไปเลิศว่าเออ
ป้อนข้าวได้เนาะ
โดย
โอ้
ได้จักเป็นเดือนหนึ่งแล้วบ่
ยังเลย
อ๋อ
ใช้เราหาก็ออกไผ
หาก็ออกไฟแค่
มื้อ
ได้จัก
5-6มื้อแล้วเนาะ
ก่อนๆน่ะข้อยบ่ได้มาสัมภาษณ์ทางด้านน้องน้ำหวานเพิ่น
โดย
โอ้ป้อนข้าวไวแท้เพิ่นว่า
<laughs>
FC บ่
เพิ่นเอาน้องน้ำหวานนี่อายุจักปีแล้ว
เกิดปี2014ก็10 ปีปีนี้บ่
10 ปี
โดย
เอ้ยก็บ่ค่อยรู้จักปานใดเดะ แบบ
แม่น
นี่ได้จัง
บ่ค่อยเป็นไร
ดีอยู่
อืม
10 ปี
โดย
อ๋อก็ใหญ่เติบแล้วเพิ่นก็เนาะป.5 บ่
อยู่ป.3
ป.3
เพิ่นเป็นคนหุ่นบางเนาะ
โดย
หุ่นน้อยแม
มันบางเพียงน้อย
ก็อันนั้นแล้วเพิ่นก็บ่สมบูรณ์ปานใดจังว่า
่น สมบูรณ์อยู่แต่
แม่น
เพื่อเด็กน้อยบ้านเฮานี่
เพิ่นเป็นคนน้อย
ตามว่าแบบว่า FC บางเทื่อลางคนเพิ่นก็บ่นั่นเพราะว่าบ่อยากให้ป้อนข้าวไว้6เดือนยังป้อนทางบ้านเฮาอะแต่พ่อแต่แม่เคยเฮ็ดแหละเฮ็ด
แม่น
ไปนำพ่อนำแม่หั้นนะ
แม่น
แม่นและหนึ่งมาเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ่าวอะ
แม่นๆ
โดย
คันว่าบ่ป้อนข้าวอะไรป้อน
จัง
ไหเนาะ
ข้าวกับนมก็เท่านมบัดเอื้อยก็อยู่กันแค่กับน้องน้ำหวานสองคน
อืม
อื
โดย
ม
บัดสิยามป๊ายามผากยามเหน็บ
อืม
มันต้องมีเด้ยามเอื้อยไปหั้นไปนี่
โดยแม่นๆๆๆๆ
แม่น
ว่าง่ายๆมันเป็นประเพณีการเลี้ยงลูกวัฒนธรรมเนาะ
บ่ป้อนข้าวบัด
โดย
โดย
การเลี้ยงลูกทางฝั่งลาวมีแต่ป้อนข้าวแหละถ้าให้กินนม
โดย
โดย
จน6 เดือนก็สิเป็นไปบ่ได้
โดย โดย
บ่แม่นว่าบ่เข้าถึงความรู้ได้พี่น้องอันนี้เป็น
โดย
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายสืบทอดกันมา
แม่น
เพิ่นให้อยากโลดเนาะ
อืม
โดย
เพิ่นเกิดมาเองแลแหละ
บัดคือว่ามาป้อนข้าว บัดคือคล้ายๆแน่ความให้อะ
อ๋อเพิ่นอิ่มเนาะ
เพิ่นนอนหลับแน่เนาะ
โดย โดย นี่ก็หาก็ยาป้อนข้าววังนี้นะจังอยู่ นอนน่ะ
อ๋อ
บ่มีผู้จับผู้บายนำทั่วอยู่กับน้องน้ำหวานคืนนี้ก็วันจันทร์กับฮอดถึงวัน
อืม
ศุกร์น้องเพิ่นก็ไปโรงเรียน
แม่น
ครบรอบทิศแล้วบ่เพิ่นเกิดมาคนน้อย
ว่าครบแล้วบ่ก็สิครบแล้วนะก็แต่เอื้อยออกแต่ไผนี่
เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
มัดคอต่อแขน
ไผก็สี่มื้อเลยเนาะ
สี่มื้อโดย
ให้ครบแท้
อ๋อ อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าป้อนข้าวตั้งแต่เพิ่นได้จักมื้ออันนี้
ป้อนข้าวตั้งแต่อยู่ไฟ
อ๋อ
ยังทันได้จักมื้อ
โต
เกิดมาแล้วแม่นได้ป้อนข้าวโลดเนาะ
โดย
เออ
อืม เกิดมาแล้วกิน
เกิดว่าเอ็งแล่แล้วแม่นกินข้าวโลดน่ะ
โดย
แบบว่า
<laughs>
<laughs> แต่แบบว่า
บัดน้องบัดคำว่าบ่ป้อนบัดน้องให้
แม่น
อืม น้องให้
คือซุมื้อนี่เอาเงินมาแต่ไสให้น้องเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียน
ก็ มีพวกอันเขาบ่าวบุญที่เข้ามาเยี่ยมคอยก็เขาบ่าวเตียง
โดย
จั่งซี้แล้วก็พวกเขาบ่าวต้าบ่าวเวียด
อ๋อ โดย
หลายคนหั้นนะเนาะ
จั่งซี้โดย
อ๋อแบบว่าเวลา
เพิ่นเข้ามาถ่ายมา
เข้ามาเยี่ยมยาม
เยี่ยมมายามเบิ่ง
เพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วเพิ่นยื่นนำ
เบิ่ง โดย ก็อย่างเช่นแนวคบแนวกินพวกขะลุงขะลำของเอื้อย
เพิ่น อ๋อ
เอื้อยก็พอได้กินญ้อนวัดนี้แหละ
อืม โดย
พวกเพิ่นเข้ามาแล้วก็พอได้ให้
โดยโดย
เพิ่นก็มาช่วยเหลือเนาะ
โดย
น้ำใจเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย ก็หลวงหลายคนอยู่เอื้อยก็บ่ค่อยรู้จักผู้
อ่า
หน้าใหม่
บ่รู้จักชื่อแน่เนาะ
โดย
อืม
โดยโดยโดย
บ่วัดถามเอื้อยเพิ่นแหน่
ฮะ โดยโอ
ด้วยลำพังแต่
้
ข้อยอยากได้เสียงเจ้าเด้
อันนั้นมันค่าลูกน้อยเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย ด้วยลำพังไปหากะค้าลูกน้อยแล้วก็สองมากะ จักสิหาหยังคือคุมื้อนี่กะ คันคือเขียดน้อยก็ต้องไปต้องเป็นกลางคืนหาตอนกลางวันน่ะโกย บ่พอฮอดสิกิน
แม่นแหละหนึ่งมาก็ฮ้อนแหน่
กลางคืนว่าบ่ได้ก็ยังพอได้อยู่จักคาบจักใดหั้นน่ะ
อืม
อันนี้เอื้อยก็บ่เป็นไปบาดนี้ ก็ได้แต่อยู่กับน้องเพิ่นนี่ สิมาให้น้องน้ำหวานไปหาเลี้ยงแม่ใช่บ่
อืม
หากงหาก้านน้องน้ำหวานก็
เราเพิ่นยังน้อยเนาะ
โดย
น้อยแฮงได้คน10โลนึงประมาณนี้แหละเนาะ11 12 โลนี่
คนน้อยจ่อย
ยังน้อยอยู่
แม่นจ้อย
แม่น
จำลูกเจ้านี่บ่
แต่ว่าเราเฮ็ดไร่อัน
อ่า
ส่ำนี้หรือว่าเราคั่วอันหม้อกอกหม้อกำแม่ได้เนี่ยก็
โดยแม่นหั้นแหละ
โอ้เพิ่
ถือว่าเก่ง
คือว่าดีแล้ว
ฟืนไฟ
นป้อนข้าวน้องก็เป็นได้
เก่งแล้ว
เป็น
เป็นมื้อนะ
น้ำในไฟพื้นเอาขึ้นเทิงเฮือนโยม
เพิ่นไปสูบมาเลย
โดยบัดนี้น้ำมาก็บ่ค่อยแห้งคันแบบว่าคนบ่เก่งบ่นั่นแน่ฮะ
อ๋อ
โอ้ยฮอดบ่
บ่ออกบ่ได้คุเต็มคุซ้ำเนาะ
กุ้ม โดย เพื่อสิเต็มกระชามกับในกระถังน่ะเพิ่นน่ะอยากว่าว่าเกือบอยากเป็นลมพู้นแหละ
อืมบ่ได้เป็นพี่น้องกันกับน้องโมน้องโมบ่
โดย
แต่เพิ่นก็
เจ้า เป็นคือกันแหละเนาะ
โดยเป็นก็เป็นแบบห่างๆหั้นแหละก็บ่กล้า น้ำเพิ่นก็บ่ค่อยแห้ง คันว่าแบบว่าสิใช้สิเอา
แบบว่าเว้าง่ายๆซะแบบมันบ่พอใช้น้ำเพิ่นก็เนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันพื้นที่มันแล้วแต่พื้นที่ได้น้ำก็
อืม
แม่น
แถมยามนี้มันก็แล้งแน่
เพิ่นก็จนย้ายไปบ่อนที่สองนะหม้องนั้นน่ะ บ่อนแรกกับหม้องนี้ หม้องใกล้เรือนเพิ่นนี้
เพิ่นย้ายหลายเทื่อแล้ว
ย้ายหลายเทื่อ
เออ
เพิ่นก็ได้เปิดแบบอันนี้คันสร้างมาคุมื้อคุมื้อก็แฮ่งเพิ่นก็บ่พอใช้
โดย
สร้างมาก่อเรือนก่อชานเพิ่น
ก็ ก่อยปูนก่อยหยัง้เนาะ
นำบ่อยากแห้งเนี่ยนะแถวนี้นะ
แม่น แม่น
มันสูงเบิ่งนี่ สูงเลยน้ำบ่อยากแห้ง
แต่ของเอื้อยนี่ช่องก็เห็นอยู่เด้หม่องอันนั้นมันน่ะ
แม่น เพราะว่า
หากจักเป็นย้อนหยังย้อนพลอย
น้ำของน้องโมนี่ก็ประมาณ30ปลายเมตรนะ
แม่นบ่
อืม
แม่นได้ยินเราว่า
แม่นหั้นแหละ
เจอเบ้าลิแทงอยู่บ้านจอมแจ้ง15 เมตร
แม่นน่ะ
เป็นตื้อติน้ำ
เด้อ
ยังบ่ได้เบิดเลย
น้ำหลายเนาะ
ได้เป็น ลายพุย
โอเคนั่นน้ำมันอยากต่ำเนาะ มันอยากนั่น
แม่น
แก้น้ำมาสักคราวเดียวหล่มโลด
ทางนี้มันไก่ ไก่น้ำของเนาะ
บ่
เนาะ
เด้อ
มันแล้วแต่ความหมานเนาะ
นี่เพิ่นก็ยังได้โยมยัง
แล้วแต่ความหมานของไผของลาวเด้อ
เมื่อยแล้วมาแต่โรงเรียนถึกย่าง
เรื่องแบบนี้เนาะ
แม่น
อีกแล้วก็มาโยมน้ำอีกแม่ให้โยมโยมแล้วตบผ้าอ้อมน้อง
อืม
โอ
ใช้ช้อยอาบ
แบบมันเป็นพื้นเป็นหยังได้เอื้อยไผผู้ใดไปหามาไว้
เป็นพื้นแล้วก็เอื้อยกับน้องน้ำหวานเพิ่น้
โอ
หาบ
ไปช่วยกันหาเนาะ
โดยหาบแล้วผืนนี่ก็หาบมือสองหาบสามหาบ
ว่า เพราะว่าอันแถวนี้เพิ่นสิเอาพื้นไว้เป็นนี่
หามาแต่ไสเอ่ย
เอา
หาบตำ
เด้เนาะ
ไว้ลงนาเลยบ่นี่
อ๋อหามาแต่ป่าพุ่นเนาะ
ดุงหลงป่า โดย
อืม
ติดป่า
เพิ่นสิเอาไว้
ทำหมู่นี้แหละลุง
มันยามฝนมันก็เปียกหมดแล้วอันนี้
เปียกหั้นแหละบ่มีอันกัง
ต้องได้เอาเข้ากระล่างบ่
โดยโจมเข้ามาเฮไว้
อ๋อ
และคันท่าอยู่
อันนี้ไม้ดิบเนาะ
คักนะเพิ่น
ดิบตายนำดิบนำ
อ๋อ
ซ่อนไว้
แต่ส่วนมากจะเป็นดิบพู้นเป็นตายพู้นแหละหลายกว่า
เป็นระเบียบ คัก แถวนี้เพิ่นมีแต่ไว้แล้ว
แม่นเพิ่นตัดทำกันนะ
แม่นมีแต่ไว้แบบนี้เลยพื้นเพิ่นเนาะ
แถวนี้เนาะ
เลย เตรียมไว้เพื่อว่า
บ้านเฮาหาเบิ่งยากแล้ว
บ้านเฮาบ่มีเลย
บ่มีแล้วแบบ
บ่มีกล่องแบบนี้ฮะแม่นหยังเนี่ยนี่
มีแต่อืม
เตรียมไว้เนาะเอื้อยกะ
เสียงว่าวัดตอนนี้นะ
บัดว่าถึงว่าได้ลูกได้เต้ามาว่าแล้วบ่เป็นให้บ่เป็นเอาบ่เป็นไปหา
อ๋อ โดย
หนึ่งมาก็มามีลูกน้อยน่ะ
อ๋
ก็เลย
อืม
อ
เตรียมไว้แต่ก่อน น่าสิคลอดน้องเพิ่น
อ๋อ
โอ
อ๋อ
แต่ว่าย้านบ่มีผู้ไปหาเนาะ
้
โดยเลยสิบ่มีภาคเหน็บนำไผบัดนี้
โอ้มันก็
โดย
แบบว่าลำบากแรงเนาะเอ้ยเนาะ
ผู้นี้ก็ โดย
คลอดนี่คลอดธรรมชาติบ่
ฟังเว้าก็ได้
ธรรมชาติตรงหลังเบา
อ๋อ
นี่เด้
ไผมา
อยู่นี่เลย
ห่มตอนคลอด
ตอนคลอดน่ะเนาะ
แม่น
ช่วยอันนี้บะหลังเอื้อยนี่ก็น้องน้ำหวานเพิ่นเฒ่าเด้คงเจ็บ
อ๋อคนน้อยๆนะ
เอาหัวเข่าเฒ่าโดย
สร้างว่าแท้เนาะ
น้องหวานเป็นคนทำคลอดเลยได้
เราก็
ทำคลอดเลย
ป๊าดโต เจ้าบ่ย้านบ่ในเวลานะ
บักนาวแตกเงียบๆเลยครับ
ว่าย้านบ่บ่ย้านบ่เอื้อยก็บ่
บ่บ่ได้
แล้วคลอดวิทย์ละอันชาวบ้านเพิ่นมาบ่
ค่อยบ่ มาหลังจากคลอดตกมาตัดใส่แห่เพิ่นเฮือนหลังนี้เอื้อยเพิ่นนั่นเด้ตัวนั่งอยู่
อ๋อ โดย
ก็ได้ป้าแลป้าแลเพิ่นก็อยู่นอกรั้วเพิ่นเข้ามาบ่ได้เข้ามาครัว
แม่ของน้องโมนี่บ่อ๋อโดย
แม่น แล้วก็น้องโมเข้ามาในนี้
อ๋อ
น้องโมเพิ่นก็บ่กล้าเนาะหนึ่งมาเพิ่นก็เป็นสาวแล้วก็บ่เคยเห็นมาก่อนเพิ่น
เพิ่น โดย
ก็สิย้านแหน่ตกใจแหน่หรือจั่งใดเอื้อยก็บ่รู้
เพิ่นย้านเลือดเนาะ
โดยแต่ก็ดีเลือดก็บ่หลวงหลายบ่าว
อ๋อ
อยู่ใกล้ชิดอีหลีหลอก็มีพี่นางเพิ่นพี่นางเพิ่นน่ะอยู่หม้องนั้น
อืมบ่บอดย้านอยู่บ่เดือดบ่บอด
น้องน้ำหวานก็อยู่หม้องนี้
ย้านอยู่บ่ว่าก็ได้ย้านเลือด
อ๋อ
แต่โชคดีเอื้อยบ่ได้เลือดหลายปานใดได้แหละ
ออก เด้อ
โดย
แม่น้องโมเพิ่นก็จนว่ามึงเลือดบ่หลายเนาะว่าซั่น
อ๋อก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่เนาะ
โดย
อืม
บ่ได้เป็นลมเป็นแล้ง
ทั้งอันผู้เป็นพ่อคนน้อยก็บ่ได้มาใกล้เลยบ่ตอนนี้
บ่ได้มาใกล้เลยจนตะพุกวันนี่บ่เห็นหน้าเห็นตา
อ๋อ
เว้าก็คือสิบ่นั่นปานใดเนาะ
เลย โดย
ต้องขออนุญาตเว้ากับชำปะถิ่มกันคักแล้ว
ก็
โดย
แม่น
แต่ว่า
อยากว่าในนั้นก็แม่น บ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเด้
ฮะ
ก็รุ่นมาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแหละเนาะ
สิขึ้นมาเยี่ยมยาม
เนาะ
ไป 3-4 คืนมาก็นอนเป็นมื้อสองมื้อแหละ
โดย แม่น
ก็คือสิบ่
อ่ะขออนุญาตนำ
พอสิรู้ล่ะ
เอื้อยจักปีแล้ว
เอื้อยก็บ่ค่อยรู้ปานใดเรื่องปีหากแต่ว่าไผเฮ็ดเรื่องใบอันนู้นนี่ถามพ่อ
บ่จื้อว่าซั่นซะ
อ๋อ
แม่ก็บ่จื้อพ่อแม่ก็บ่จื้อ
โอ้ก็สิประมาณ
เนาะ
เพิ่นบ่ค่อยจดไว้เนาะ
ก็ใส่ 30
30เนาะ
อืม
30
พยายามเฮ็ดใบแล้วก็30วาง
35ประมาณนี้บ่ฮอดบ่
ช่วงสิ
บ่ฮอดดอก
56 เนาะ
อันแต่งดองนี่ก็ เขาเจ้าใส่40ผู้ใด
นั่นน่ะ
ตอนแต่งดองในใบน้ำตาลน่ะ
อ๋อ
คือชายลายแท้น่ะ
อืม
จักนำ
เจ้ากำลังแต่งบ่
พ่อบ้านนะแต่งเดือน4นี่ แต่งดอง
อ๋อ
เนาะหาก็แต่งดองวิทย์ได้ก็แต่งดองวิทย์ก็แม่นผัวก็หนีเลย
โดย
ว่าง่ายๆซะ
อืมก็
อ๋อ
แม่นคือเจ้านี่ก็บ่แต่งแล้วเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวแต่งบัดนี้ครับบ่แต่งบัดอยู่นำกัน
แบบมีกระดองกระแก้วอยู่บ่
โดย ก็มีแต่บ่หลายเอื้อยค่ะคงว่าอันเพิ่นว่าเอากับคนในบ้านนี่ก็ค่าดองก็แล้วแต่คนที่เว้ากันเอื้อยก็บ่ได้มักยากเนาะ
หยุด
อืม
แต่ก็บ่ได้หลวงหลายดอกค่าดอง5
แบบว่า
ล้านบ่าว
โอ้
ทำบาทหนึ่งบ่
5ล้าน
นี่เด้
อ๋อ
บาทหนึ่งก็แม่น
5 ล้านซุมื้อนี้
โดย
มันก็
แม่งัวตัวควายได้บ่มีบ่
หาบ้านซุมื้อ มีงัวมีหมูหนึ่งโตคงเอามาสู่เด้เขาว่าเขาเจ้า
อันนี้บ่มันผูกนี่บ่
โดย <laughs> โอ้ยบ่แม่นนะบ่าวสุขากินไปแล้ว
อ๋อ
<laughs>
พ่อแพทย์เห็นหมู่บ่ได้พ่อแพทย์
โดย
คือแต่
เอา
คือว่าเจ้าออกพื้น
งูเลี้ยงรถบ่
แม่น
ออกไผนี่ก็ได้ผูกคอต่อแขนอยู่บ่
ผูก
โอ
ผูก้แขนแหล้วบ่ผูกก็มันก็นั่นแหละเนาะ
อย่าไปเก็บแม่พ่อแพทย์นี่
ผูกแขนน้องเพิ่นก็ได้ผูกผู้มาผู้
อืม โดยๆ
กลัวในวันนั้นน่ะวันที่เอื้อย
อ๋อ
คลอดลูกก็ได้ผูกแล้วเนาะ
อืม
ผูกแขนเขาเจ้าใส่เงินใส่คำจับเจือแหล้ว
ผูกแขนให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
โดยก็
แม่น
มีน้ำอบน้ำหอมและเตรียมไว้เขาเจ้ายาสระหัว
ๆโดย
แต่เนาะเป็นตาอันสงสารอยู่เนาะ
แม่น
โดย
ตอนนี้ก็คือทางด้านครอบครัวนี่เพิ่นก็ น่าสงสารพอสมควรเพราะว่าอยู่กับน้องน้ำหวานผู้น้อยๆเนาะ
โดย
แล้วก็
แม่น
แม่ ผู้เดียว
โดย
โดย
เอ้าว่าจั่งใด
หากินหาอยู่ไผสิหากินแม่นแล้ววะ
แม่น
เนาะเรื่องราวก็ได้พังพอสมควรแล้วเนาะทีมงานเนาะ
สิเป็นฮอดไปแล้วได้บ่าว
แม่นๆ
แม่น
โดย
โอ้โต
ๆแล้วก็
อันนี้ก็ว่าเป็นกำลังใจให้ทางด้านเอื้อย
เพิ่นเติบได้พี่น้อง
เดี๋ยวมีแต่ว่าทางทีมงานเฮาสิ
เอื้อยจ๊ะ
เอื้อยจะ
จ้า
จะ
จะบ่
เอื้อยจ๊ะ
แม่น
เอื้อยจะ
อย่าเว้าแรงไหนเว้าไวบ่ได้ต้องเอื้อยจ๊ะ
สระอาจอจ๋าบ่
<laughs>
เออสระอาจอจ๊ะ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
ถ้าเว้าไวแล้วสิเป็นจ๊ะแล้วบัดนี้
กะจะกะแม่น
อ๋
แล้วแต่คันช้าๆก็สิเป็นจ๊ะ
อ เออต้องว่าเอื้อยจ๊ะ
อืม
ไวๆก็เอื้อยจะ
มันก็แล้วแต่อันคนเนาะสำเนียงของผู้ใดเอิ้น
แม่น แม่น
แบบไร
โดย
นะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวยังจะเอาเงินให้คาน
ทางวัดก็สิสมทบจักเล็กจักน้อยพอได้เงินให้น้องไปโรงเรียน
พอได้อันให้น้องน้ำหวานไปเอางำเฮียนอ่ะ
เลย
โดยน้องเพิ่นไปโรงเรียน
อ่ะเอาโฮมเลยตูเวียงยื่นให้เราเนี่ย
โดยโดย
ร่วมกัน
อ่ะ
โฮมกัน
โดยสบาย
ซอยพอได้น้องน้ำหวานไปโรงเรียน
โดย
โดย
แม่นเนาะ
น้องเพิ่นไปโรงเรียนแล้วก็เอื้อยก็ซื้อแนวกินเห็นเพิ่นค้ำไปขาย
โดย
อ่ะจังใดก็สู้ๆเด้อเอ้ยเด้อ
สมทบกัน
โดย
สู้ไปเนาะจักมื้อหนึงก็สิดีขึ้นเอง
โดย
แม
โดย
ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทน
โดย่เอ้าจังไดก็ขอตัวลาก่อนแต่เฮาก็ได้เนาะ
แต่ว่าคลิปนี้
โดย
โดย
สิขอจบเพียงเท่านี้แหละเนาะ
แม่น
โดย
โดยสบาย
โดย
อ้าวสบาย
ดีเอ้ย
โดยสบาย
ดีอ่ะ
ไปดี
ดี
โอ้ยจังไดก็สู้ๆอยู่ดี
โอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็เนาะคือว่าคลิปนี้เขาก็บ่เวียงเองก็เคยเข้ามาถ่ายเทื่อหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ฝากนำ FC ทางแพงเบิดสุขุทุกคนที่ว่าอยากจะ ช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเนี่ยตอนนี้เพิ่นก็มีหลายๆช่องเข้ามาถ่ายหรือว่าหลายๆคนเข้ามาถ่ายเพิ่นนี่ก็เพื่อมีการ โอนยืนอยู่เล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเนาะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่เวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ